เสียงคนลือทุกแลงเช้า โอ้ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน สะออน สะออน ป๊าดโถ ข่อยเบิ่งแล้วเบิ่งอีก ข่อยเบิ่งแล้วเบิ่งอีก ข่อยเบิ่งมื้อหนึ่ง 100 รอบ เพลงนี้ ชีวิตเมียเซา เวอร์ชันน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งสตอรี่ ถือว่าไลฟ์สด ผู้ใดซื้อบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดเข้าไปมื้อนั้นคุ้มเกินคุ้ม พ่อใหญ่
ค่ะ
อันนั้นเจ๊สวย คุ้มอีหลี เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่คำผานลาวว่าเฮาหนักแล้วแม่นบ่ มื้อหนึ่งข่อยเบิ่งอยู่บ่ต่ำกว่า 100 รอบ อุ๋งอิ๋งสตอรี่นี่เห็นบ่ เพิ่นช่องนั้นช่องนี้เพิ่นเอาคลิปมาลง
พ่อใหญ่คำผานหนักกว่าเฮาติ
พ่อใหญ่คำผานหนักกว่าเฮา
แนวใด
เอ้า เดี๋ยวนี้ลาวเป็นไห้ ลาวหนักแล้ว เอา ลาวอาการหนักแล้ว พ่อใหญ่คำผานจะบ่ได้ยินข่าวลาวบ่
ได้ยินอยู่
ได้ยินว่าจั่งใด
นี่ล่ะข่อยถึงมาเบิ่ง
ฮะ
มาส่องเบิ่ง
มาส่องเบิ่งแม่นบ่
หลายแล้ว
ลาวเป็นหลาย เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่คำผานเป็นหลาย
ย่าง
ลาวเป็นแฮงแฮง เออ
นั่งกะร้อง ยืนกะร้อง นอนกะร้อง
นั่น มาแล้ว เสียงมาแล้ว
เว้าว่าน้องเป็นเมียเขา
เอ้า พ่อใหญ่ เจ้าเป็นจั่งใดอยู่นี่ เจ้าเป็นจั่งใด
เป็นอิหยัง อ่ะ สูไปเฮ็ดหยัง
มันเป็นหลายแล้วเด้เนาะ ปัวขึ้นบ่
บ่ ปัวขึ้นบ่เพิ่นนะ เจ๊สวยว่าปัวขึ้นบ่
ปัวขึ้นบ่
ปัวอีหยัง ผู้ใด
เจ้าเป็นจั่งใด
เจ้าเป็นจั่งใดอยู่นี่
เอ้า
เขาเป็นห่วง
เป็นห่วง
บ่ เจ้าอันมื้อแต่ละมื้อแต่ละมื้อเจ้าคือจั่งเสียงคนลือ เสียงคนลืออยู่ซั่นดอก เขาก็เลยเป็นห่วงเจ้า เจ๊สวยลาวเลยมาเบิ่ง ลาวได้ยินแต่ข่าว
มาสืบเจ้าได้
มาสืบ
ว่าเจ้าเป็นหลายพะนะ
เดี๋ยวนี้
แอดมินหน่อยว่า
เฮ็ดแนวกินก็เสียงคนลือ เผาขยะก็เสียงคนลือ ถวายพาข้าวพระก็ยังสิเสียงคนลือ
มื้อนั้น
นั่นเป็นจั่งใด
ไปตึกแหก็ยังว่ามื้อวานนี่
บอกอาการมาเบิ่งกันน่ะ
อดบ่ได้ กำลังมุดน้ำอยู่
เออ
ร้องขึ้นนั่นแหล้ว โอ้ย น้ำเต็มปาก ได้ยินแต่ฟองปอดๆ ว่ะ
เอียงอ้น
ปอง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 อยู่ เขาละว่ามันกูจมน้ำ เอาออกบ่ได้อีหลียะนี่ จักสิไปหาหมอไสยะนี่ ไปหาหมออาจารย์คงบ่วะ
คงไส
ให้ลาวไล่ออกให้บ่วะ
คงไสอีก
โอ้ย อาจารย์คงอมเพียงนั่นเด้
เอ้า
หมอผีดังนั่นแหม
โอ้ย มันบ่ได้ไปเอาออกยากปานนั้นดอกพ่อใหญ่ แต่มันออกบ่ได้ก็เข้าไปฟัง มันบ่เป็นหยัง ฟังเพลง
ฟังซื่อๆ ก็ไคตัว
ฮะ
อินคือหยังนี่
อินแนวใด
โอ้ย มื้อเช้านี่คนถวายพาข้าวสวาดสวดอยู่เนาะ
เออ
เออ จังหันนั่นอยู่วัดนั่นน่ะ พระกำลังให้พรนั่นเนาะ พอตั้งแต่ว่ากวดบทกรวดน้ำเท่านั้นแหล้ว
อืม
เออ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติ เออ ฮอดหม่องสิขึ้นสัพพี กูล่ะคิดพ้อพอดีก็ยังว่าน้อย
คิดพ้อหยัง
เฮ้อ
คิดพ้อหยัง
ชีวิตเมียเช่านั่นแหละ พระบ่ทันได้ว่าสัพพี กูก็ว่า เสียงคนลือ คนเว้าว่าน้องเป็นเมียเช่า ทหารฝรั่ง หลวงพ่อก็อินนำเว้ย
ว่าจั่งใดล่ะบัดนี้
สาธุพะนะว่า แหมมันนี่
ไปบุญนำกัน
เบิดศาลาเลย อนุโมทามิพะนะ กูก็จังขึ้นมาตัว โอ้ย ตาย ตาย
โอ้ยเนาะ แต่ว่าบ่แม่นเป็นแต่เฮาดอกพ่อใหญ่ บ่ได้ไปหาหมอผงหมอผีดอก ถ้ามันเอาออกจากหัวบ่ได้แม่นบ่ ก็เข้าไปฟังมันหลายๆ รอบ เข้าไปฟังมันบ่เป็นหยังดอก ชีวิตเมียเช่าพี่น้อง เวอร์ชันน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ฟังมาหลายเวอร์ชันแล้ว บาดที่นี่มาพ้อเวอร์ชันของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไปบ่เป็น เอาออกจากหัวบ่ได้ แต่ตะกี้ฟังเวอร์ชันผู้อื่นก็ธรรมดาอยู่ พอไปพอมาอยู่แม่นบ่พ่อใหญ่ บัดพอแต่มาฟังเวอร์ชันของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พ่อใหญ่คำผานว่าไปบ่เป็น เช้าก็เสียงคนลือ สวยก็เสียงคนลือ แลงก็เสียงคนลือ ก่อนนอนก็เสียงคนลือ มันเป็น
วางเว้นไปส่งเขา พ่อใหญ่ต้อม หนองตาโฮม
เป็นไง
ข่อยร้องเพลงนี้ขึ้น งัวตื่น ข่อยแล่นเพียกค่ะ เพิ่นเห็นไปบูอยู่นี่
บ่ เสียงคนลือเนี่ย
แม่น
ห่วย
แต่งัว
แตกไปเพิ่น
แต่งัวก็ตื่น
แม่น มันตื่นเสียงข่อย ร้องบ่ม่วนคือลูกสาว
เสียงสาดเสียงพุ่งบ่
เสียงสาดบ่
แม่น เขาร้องฮ้องขึ้นหมดถีบเนาะ งัวก็เลยตื่น
โอ้ ขลาด ขลาดแม่นบ่
แม่น
ใส่เสื้อสีเหลืองไปแม่นบ่
บ่ได้เป็นแต่ข่อยหั่นนี่
เป็นได
ฮะ
เป็นได
มื้อวานนี่ยามมื้อแลง ประชุม อสม. อันผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็เว้าไปเนาะ อธิบายไป อธิบายไปเนาะ ก็คือสิแม่นเอฟซีแฟนคลับสาวน้อยอยู่ดอก คิดว่า
ว่าจังใดล่ะ
เพิ่นก็ถาม
ถามว่า
เอาผู้ใดอันมีปัญหาเรื่องใดอยากถามอีหยัง ออกมาเว้าเบิ่ง เว้าขึ้นมาเบิ่ง แม่หนึ่งขาดลาดขึ้น บ่ยกมือคือหมู่
ว่าจั่งใดล่ะ
เสียงคนลือทุกแลงเช้า ผู้ใหญ่บ้านก็ถ่าฟังอยู่ มันสิว่าจังไดเนาะ นี่แม่นผู้ใดเป็นหยัง ว่าน้องเป็นเมียเช่าทหารฝรั่งพะนะ เอ้า อีนางนี่เป็นแฮงล่ะเด้อ ผู้ใหญ่บ้านว่า เอ้า มึงเป็นอยู่ติล่ะพะนะ เป็นหยังพะนะ เป็นเมียเช่านะพะนะ โอ้ย โอ้ย อย่าได้หังว่าฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง
แต่ว่าอยากฝากบอสโจอยู่
ว่าจังใด
อีหลี ให้น้องอุ๋งอิ๋งโคเวอร์เพลงนี้ซะ อีหลี ขนาด
สิดราม่าบ่ล่ะพ่อใหญ่
ขนาดว่าเสียงแบบไอ้นี่แหม บันทึกการแสดงสดจังซี่แหม
เสียงยังสาดขนาดนี้
ถ่ายอันหน้าสด ไอ้เวทีสดๆ นี่ ยังม่วนขนาดนี้ สมมุติว่าถ้าเข้าห้องอัด มิกเสียงมิกหยังดีๆ นี่ ดนตรีแบบ โอ้ย น้อยเอ้ย
ตอนแรกพ่อใหญ่ ตอนแรกเนาะ อาจารย์อิหยังก่อ ครูบิ๊กกี้แม่นบ่ เพิ่นเป็นคน เขียนบทเขียนอีหยังแม่นบ่
เออ เออ
ข่อยแฮงลุ้นอยู่ว่า โอ้ย สิมีคนเข้าไปดราม่าบ่ เพราะตั้งแต่อุ๋งอิ๋งร้องเพลงนี้
ดราม่า
ชีวิตเมียเช่าจังซี่แหม
โอ้
เออ ข่อยย้านมีดราม่าว่ามันบ่เข้ากับน้องจังซั่นจังซี่ คือให้น้องร้องเพลงแบบนี้ แต่ว่าพอตั้งแต่หลังจากที่ว่าหลายๆ คนได้เบิ่งอุ๋งอิ๋งสตอรี่เนาะพ่อใหญ่เนาะ โอ้ย เว้าเป็นเสียงเดียวกัน คือว่ากินขาดเลย ชีวิตเมียเช่าเวอร์ชั่นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกินขาดเลย เจ๊สวย คือว่าผู้ใดก็ว่าป๊าดถึงตัว บ่คิดว่าน้องสิร้องได้ดีขนาดนี้ ถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้ดีขนาดนี้ เสียงสิสาสิพุ่งขนาดนี้
บอสโจ
เป็นหยัง
บอสโจว่าสิจัด EP 2 เดือนหน้า
เดือนหน้า
เอฟซีแฟนคลับสาวน้อยสวนขึ้นเลย
ว่า
บ่เอา
เอ้า
เป็นหยัง
เป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยังคือบ่เอา มันบ่ม่วนซั่นบ่
สิเอาเดือนนี้
โอ้ สิเอาเดือนนี้
เออ
โอ้
เดือนหน้ามันโดนโพด
หัวตั้งแต่สิจบ EP 1 ไปมื้อวานจังซี่แหม มื้อนี้สิเอา EP 2 แหม
บ่ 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 แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันวันที่ 24 แล้วเด้ เดือนนี้มันมี 31 มื้อ
เออ
มันก็แค่อีกอาทิตย์เดียวหนึ่งเด้พ่อใหญ่ มันก็สิสิ้นเดือน มันก็เป็นเดือนหน้าแล้วเด้ ถ้าบ่ได้ 7 มื้อนี่ถ้าบ่ได้
ถ้าบ่ได้
ถ้าบ่ได้สิเอาเดี๋ยวนี้
เออ
ฉันจะเอา จะเอา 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 จะเอาเดี๋ยวนี้จังซี่บ่
เอาแต่ใจเด้เอฟซี
โอ้โห
เอาแต่ใจสาวน้อยนี่เออ
แม่นบ่
แม่น
โอ้ เพิ่นคิดเร็ว เพิ่นคิดเร็ว เพิ่นเฮ็ดเร็ว เพิ่นลงมือเร็วตั๊ว คันซะว่าเพิ่นได้มาเป็นเอฟซีสาวน้อยนั่นล่ะเห็นแต่บอสโจแล้วเห็นบ่
แต่ว่า เว้าซื่อๆ ซะ
แนวใด
ว่าเสียงดีแล้วเนาะ
เดี๋ยวๆๆ อันนี้สิเว้าพื้นเอฟซีบ่
เว้าพื้นอุ๋งอิ๋งนี่
บ่
ว่าเว้าพื้นว่าจั่งใด
ว่าจั่งใด
เสียงดีแล้ว ร้องเพลงนี่ มื้อนั้นเทิงยายแหลมเด้ เทิงอันชีวิตเมียเช่า
ป๊าด เว้าพื้นคนเว้าจังซี่เด้พี่น้อง ต้องเว้าค่อยๆ เด้เจ๊สวย
แม่น
ถ้าเว้าแฮงเพิ่นบ่เอิ้นว่าเว้าพื้นคน
แม่น
โอ้ เว้า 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 เว้า
เว้าค่อย
ๆ จังซี่
เออ
แต่งตัวนั่นแหม แต่งตัวนักเรียนเห็นบ่
เออ
ผูกโบสีชมพู
น่ารักคักเนาะ
มันผู้ใดเป็นผู้คิดซั่นนี่
คือมามักคักแท้เนาะ
ผู้ดี โอ้ย เป็นอีก โอ้ย
ตาฮัก
คือเอานางฟ้ามาเรียนหนังสือนี่แหม กูละออนซอน
ท่ายางเนาะ
แต่ว่าก็
เสียงก็
นอกจากน้องอุ๋งอิ๋งแล้วเนาะ สำหรับอุ๋งอิ๋งสตอรี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องชื่นชมสำหรับศิลปินสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะพ่อใหญ่ ถือว่าเพิ่นแสดงได้ตีบทแตกอีหลีผู้ใดก็ได้ทีมพระเอก
แม่น
ทีมพระเอกคือว่าแต่งโตซะข่อยจำบ่ได้จักคนเลย
หมู่นั้นบ่ได้ตีบท
ฮะ
หมู่นั้นบ่ได้ตีบทแตก
เอาแนวใด
เป็นเอง
เป็นเองบ่
เอ้า อีหลี เทคใดเทคนั้น บอสโจนี่ อีหลีมักคักบทตัด กระเทยนี่
แต่ว่าที่จริงแล้ว
คือซ้ำ
คือจังสอนเพิ่นเคยเว้าไว้เนาะ คือจังอีหยังก็พ่อสงกรานต์เพิ่นมีความสามารถในการเล่นตลก คือจังว่าบอสโจเพิ่นก็ซึมซับมาเด้ ซึมซับแบบไม่รู้ตัว แต่ว่าในบริบทของความเป็นผู้นำจังซี่เนาะ ก็คือต้องเด็ดขาดจังซี่
บ่ มันหลายแนว
ตัดสินใจเด็ดขาด แต่ว่า
หลายแนว
พอตั้งแต่เพิ่นเคลียร์ๆ คือจังเฮาก็สิเห็นบริบท คือจังว่าบางเทื่อเพิ่นก็อยากมีการผ่อนคลายจังซี่แหม อยากมีการผ่อนคลาย มีการเล่นตลก มีการเว้าตลกอีหยังซี้ ถ้าเบิ่งในอีกมุมหนึ่งวันเถาะ
บอสโจอยากผ่อนคลาย บอสโจน่ะ อยากผ่อนคลาย
เอาเห็นบ่ เพิ่นมีความสามารถในการเล่นตลก
ลาก็เลยว่า โอ้ เพลงนี่คือคักคือแน่อุบาทว์แท้ซั่นเด้ชีวิตเมียเช่า
คัก
ม่วนอีหลี
ม่วน
เชื่อบ่ บ่ทันได้ยินผู้ใดร้องมาก่อนเลยเด้นี่ ทีแรกนี่มาได้ยินอุ๋งอิ๋งร้องนี่ จนข่อยได้ไปเสิร์ชหา ว่าผู้ใดร้องจังซี่แหม บัดเสิร์ชเข้าไปนี่ชีวิตเมียเช่า ห้วย เขาเอาไปร้องหลายคนแล้วตัวซั่นดอก โคเวอร์ก็หลาย ศิลปินรถแห่ก็หลาย หมอลำซิ่งก็หลาย ศิลปินดังๆ ก็เอาไปร้องกัน ข่อยก็เลยว่า เอ้า มันมีมาแต่โดนแล้วตัวเนาะ
มันม่วน
แต่ว่าพอได้มาพ้ออุ๋งอิ๋งนี่ อึ้งเลย ตึ้งเลย
ตึ้งเลย
โอ้ย มื้อนั้นข่อยใจบ่แข็งเลย ข่อยหักรถลงข้างทางเลย พอแต่ข่อยขับรถมา
อยากร้องอยากฟังเนาะ
เออ ข่อยเหยียบเบรกเลยเนาะ
เจ้าอย่าไปร้อง ยามไปวัดเจ้าอย่าไปร้องแฮงเด้อ งัวเพิ่นสิขาด
ก็ว่าอยู่ดอก มันก็ โอ้ย เสียตัวหลวงพ่ออยู่ดอกมื้อเช้า ขึ้นสัพพีบ่ได้เลยยังว่า
สัพพีบ่ได้เลย
เออ หลงไปนำข่อยเลย
จังซั่นแหล้ว
สาธุอนุโมทามิยังว่าอยู่ติ
เออ นั่นล่ะ กะสิว่าจังใดล่ะ แต่ว่าช่วงนี้ฮ้อนๆ เนาะ ทางร้อยเอ็ด ฮ้อน ฮ้อนแฮงอีหลี
เอ้า
โอ้ย
บ่แม่นแต่ร้อยเอ็ดดอกสิ ฮ้อนหลายหม่องอยู่
เอา สิไปตลาดบ่นี่
ไป เอาจังซั่นล่ะ
ไปวัดเด้อมื้อแลง ข่อยบ่ไปดอก
ไปวัด
หมู่เจ้าไปบ่
โอ้ย
วันพระเด้มื้อนี้
มื้อนี้วันพระพี่น้อง
วันพระให้พระไปซะ ฮะ
สิไปฟังเพลง
สิไปฟังเพลง
แม่น
เสียงคนลือทุกแลง
เช้าว่าน้องเป็นเมียเช่า
พวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีกะตัง
โห คือแล้วนี่
คืออยู่ คืออยู่
คือแล้ว
แม่นบ่
คืออยู่
เออ
คือหยัง
จัด
ขาย ขายเลย
จัดจักเพลงบ่เฮา
ขายรถเลย
จัดจัก
ขายรถไปหยังพ่อใหญ่
ฮะ
ขายรถไปหยัง
กูสิไปเอาแอดมินใหม่มา
เอาจังซั่นล่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ
เสียงคนลือทุกแลงเช้า ว่าข่อยบ่ทันกินข้าว